ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ ไปเริ่มกันก่อนที่นี่วันนี้มีจุดหนึ่งต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันนะครับจุดแรกในการแถลงข่าวของคุณหมอทวีศิลป์อาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันหน่อยแต่ว่าให้ดูเริ่มต้นก่อนว่าตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าเจ้าแอปหมอชนะเนี่ยมันใช้ต้องใช้ถ้าไม่ใช้แล้วผิดกฎหมายให้ดูจังหวะนี้เดี๋ยวค่อยดูจังหวะที่มีการแก้ไขครับ
ต่อไปนี้ ใครที่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี้แล้ว แล้วพบว่าไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ ก็จะถือว่าท่านละเมิดในข้อกฎหมายมาตรา สิบเจ็ด นี้ เอ้ย ฉบับที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ นี่คือ
นี่ครับตอนสักช่วงก่อนเที่ยงที่คุณหมอเริ่มต้นแถลงนะครับจริงๆก็มีเจตนาที่ที่ดีแหละครับ
สิ่งที่เราจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น เพราะว่ามีหลายครั้ง ครับวันนี้ผมถอยมานำนิดนึงนะครับผู้ป่วยรายใหม่สามร้อยห้ารายนี้นะครับทำให้ยอดยืนยันสะสม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าคนก็ตั้งคำถามเยอะ ว่าสิ่งที่คุณหมอแถลงเนี่ย
เก้าพันหกร้อยนะครับ
คือมันจะผิดจริงตาม
มีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นทาง
กฎหมายตามพรบ ควบคุมโรคติดต่อหรือกระทั่งพรกฉุกเฉินคำสั่งล่าสุดที่ออกมาหรือเปล่าแบบนี้นะครับ
ศูนย์โควิดของมธ หรือศบค มธ นะครับ
ตอนแรกคุณหมอแถลงไปว่าต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะ
ได้ออกประกาศนะครับโทรสารในราชการกระทรวงมหาดไทย
แล้วถ้าไม่โหลดอาจจะถือว่าผิดกฎหมายแต่ว่าล่าสุดหลังจากนั้นนะครับก็
ลงวันที่ หกมกราคม
มีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
นะครับไปยังผู้ว่าราชการ
สุดท้ายก็มีการแก้ไขกันนะครับคุณหมอก็ออกมาโพสต์ขออภัยครับหากทำให้เข้าใจผิดว่าไม่มีแอปถึงติดคุกในข้อความเต็มคือหากท่านติดเชื้อและปิดบังข้อมูลรวมถึงไม่พบแอปหมอชนะมีความผิดตามข้อกำหนดครับ นี่นะครับก็มีการแก้ไขเรียบร้อยพูดง่ายๆคือว่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลายคนก็ไม่มีโทรศัพท์หรือกระทั่งเป็นโทรศัพท์ที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวใช้เอกสารทดแทน อีกท่านหนึ่งที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ในวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็คือคุณอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกและรมวสาธารณสุขนะครับโพสต์ Facebook บอกว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็นำเรียนนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดต้องโหลดทุกคนเดี๋ยวประชาชนจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนที่ผมบอกไปแล้วโหลดลำบากด้วย คุณอนุทินก็บอกว่านายกเห็นด้วยและสั่งแก้ไขโดยให้กรอกเป็นเอกสารแทนนะครับ เดี๋ยวมีการแจ้งให้หน่วยงานในพื้นที่รับทราบเรียบร้อยย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะก็ไม่มีความผิดแต่อย่างใดทีนี้คำถามก็คือว่าจริงๆเมื่อวานผมผมเล่าไปรอบหนึ่งแล้วเอาง่ายๆแบบนี้ดูพร้อมกันนะครับแอปหมอชนะเนี่ยได้ถ้าใครมีโทรศัพท์และมีสมาร์ทโฟนนะครับอันดับแรกเขาเขาขอความร่วมมือให้ใช้เนี่ยในกลุ่ม ยี่สิบแปด จังหวัดก่อนนะครับห้าจังหวัดสีแดงเข้มกับ ยี่สิบสาม จังหวัดที่เป็นกลุ่มสีแดงคือควบคุมสูงสุดเนี่ยไปโหลดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับโหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android ด้วยถามว่ามันเป็นยังไงนะมันใช้การอย่างไรง่ายยากขนาดไหนเนี่ยคือพูดง่ายๆคือคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยนะครับเขาต้องการให้คุณหมอเนี่ย รู้ รู้ในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นว่ากลุ่มไหนที่เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเราเดินทางไปไหนมาไหนอย่างไรกันบ้างเข้าไปเสร็จปุ๊บดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บแล้วเข้าไปเนี่ยนะครับเราจะต้องสแกนใบหน้า ยืนยันตัวตนก่อนนะครับแล้วก็อ่านข้อยินยอมทั้งหมดเขาก็บอกมาชี้แจงแล้วล่ะว่าไม่มีการล้วงเอาข้อมูลอะไรต่างๆไปพอเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนิดหนึ่งตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ก่อนเวลาที่มันมีตัวที่เป็นตัวสีเขียวแบบนี้เป็น คิว อาร์ code นะครับ เวลาเราผ่านพื้นที่นั้นพื้นที่โน้นพื้นที่นี้เนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code ออกมาสมมุติว่าผมโหลดมาเสร็จปุ๊บแล้วไทม์ไลน์ชีวิตผมไปนู่นนั่นนี่มาพอไปเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาอาจจะขอดูไอตัว คิว อาร์ code เนี้ยขอสแกนหน่อยถ้าเราสีเขียวคือเรามีการเดินทางใช้ชีวิตที่ค่อนข้างปลอดภัยอันนี้เป็นเบื้องต้นนะมันมีข้อความที่มีการประเมินอาการของคุณสัก สามสี่ หน้าแค่นี้ด้วยนี่นะครับพูดง่ายๆคือมันจะติดตามตัวเราไปใช้ระบบ จี พี เอส แล้วก็ Bluetooth นะครับว่าเราไปในจุดเสี่ยงไหมคนที่อยู่ใกล้เราเสี่ยงหรือเปล่าดูนั่นนี่แบบนี้ง่ายต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เห็นไหมครับสี่สีเลยเห็นไหมเขียวเหลืองส้มแดงถ้าอยู่แดงนี่สงสัยจะต้องตรวจกันเยอะหน่อยว่าเราเสี่ยงมากขนาดไหนเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วมันจะมีคำแนะนำด้วย เนี่ยนะครับใครที่สะดวกย้ำว่าใครที่สะดวกก็ไปโหลดกันแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการยอมรับข้อมูลต่างๆที่จะตามมาด้วยนี่นะครับเวลาที่เราไปด่านเนี่ยเราจะเจอนะ โดยเฉพาะกลุ่มพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเวลาเจอด่านตรวจเข้ม เขาจะขอดูตรงนี้ด้วยแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรใช้จดเอาเอกสารเอาอย่างที่นายกสั่งการมาล่าสุดแบบนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ